ก็ดี โอเคนะครับรีโมทแปลว่า far แปลว่าไกลออกไปรีโมท อันนี้แต่งประโยคนะ แบบหัด homework ที่6ลดความเร็วลง รีโมทไกล loyal แปลว่า จงรักภักดี จงรักภักดี เขียนสั้นๆว่าภักดีแล้วกันนะ โอเค อันนี้แต่งประโยคนักเรียน ข้อสอบก็น่าจะแค่ unit นี้ แล้วก็ เรียนก็ไปฝึกแต่งประโยคนะมันออกชัวร์ โอเค optimistic มองแง่ดี มองโลกในแง่ดีแล้วเขียนสั้นๆมองแง่ดี Pride แปลว่าภูเขาว่าเผ่า expect ก็คือคาดหวัง brave ก็คือกล้าหาญ จ้ะ โอเคเชื่อมั่น ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นชั่วโมงที่ ปั่นป่วน ห้องนี้ทุกคนมี iPad ป่ะเนี่ย ทุกคนเลยป่ะ จำเป็นต้องซื้ออ่ะ โอเคนะครับ อันนี้คือศัพท์ที่ นักเรียนก็ไปแต่งประโยคมานะ การบ้านเสร็จแล้วก็ใส่ใน Google Drive อันนี้เหลืออีก35 นาที ครูหานก็จะทำการแปล Educating Kenya's Girl การศึกษา การให้การศึกษาของ เด็กๆชาวเคนยา In the remote Kenyan village of Inusen, there is a school where there was never one before, and over 150 girls now getting an education. พื้นที่ไกลออกไป ในหมู่บ้านของชาวเคนยา แห่งเมืองอิโนเซน ที่ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย โรงเรียนสักแห่งก็ยังไม่มี ณ ปัจจุบันนี้ ณ ตอนนี้ เด็กๆผู้หญิง 150 คน กำลังได้รับการศึกษา The woman who built this school was from this village. สุภาพสตรี ผู้ซึ่งสร้างโรงเรียนแห่งนี้ ก็เป็นคนที่มาจากหมู่บ้านนี้ But she was also very different. แต่ว่าเธอนั้นเป็นบุคคลที่ แตกต่างจากคนอื่น อย่างมาก She was courageous, determined, loyal and optimistic. เธอเป็นบุคคลที่มีความ กล้าหาญ ตัดสินใจ อย่างแน่วแน่นะครับ อย่างมั่นคงไม่แปรเปลี่ยน แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือมี การเป็นบุคลิกของคนที่มองโลกในแง่ดี Her name is Kakenya Nataya. ชื่อของเธอก็คือ Kakenya Nataya. Nataya is the oldest of eight children in her family belonging to Kenya's Maasai tribe. ในพารากราฟที่สอง คาเคนยานั้นเป็นบุตรคนโตที่สุด ในครอบครัวของเธอ เป็นชนเผ่ามาแซ ของชาวเคนยา When Nataya was young, her father worked in a distant city and the family was extremely poor. เมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็ก พ่อของเธอก็ทำงานใน เมืองหนึ่งที่ห่างไกลออกไป ครอบครัวเธอนั้น ยากจนสุดๆ สุดติ่งกระดิ่งแมว They live in a grass and mud hut and they share with goat and sheep. พวกเธอพวกครอบครัวของเธอ ก็อาศัยอยู่ บนพื้นหญ้า และกระท่อมที่ มีหลังคาเป็นโคลนนะครับ ก็ได้ อยู่ร่วมกันกับทั้งแพะและแกะ They had no electricity. ไฟฟ้าก็ไม่มี As the eldest, Nataya helped to feed and care for the younger children. นาทยาก็ช่วยครอบครัวนะครับเลี้ยงน้องนะเลี้ยงน้อง ป้อนอาหารให้ดูแลน้อง She carried water, gather firewood, cook meal and work in the field. เธอก็ หาบน้ำแบกน้ำ เก็บฟืน นะ ทำอาหาร ทำงานในท้องไร่ท้องนา Like all the girls in her village, she's supposed to follow tradition and learn the skills to be a good Maasai wife. ก็เหมือนกับ คนอื่นๆเช่นกัน ก็ทำตามวัฒนธรรมประเพณี ของเผ่ามาแซ ในการที่จะเติบโตเป็นภรรยาที่ดีของครอบครัวนะครับ แล้วก็มีความชำนาญนะครับในสิ่งที่ ในฐานะที่เป็นภรรยาก็ ควรจะพึงมีนะครับ ที่ท่านได้ฟังจบแล้วนั้นก็เป็นพารากราฟที่3นะครับ ในพารากราฟที่ เมื่อกี้พูดผิดในพารากราฟที่2นะครับตอนนี้พารากราฟที่3ในพารากราฟที่3นะครับเราก็มาต่อ 15:30. At the age of 5, Nataya's father engaged her to 6 years old neighbor. ตอนที่เธออายุ5 ขวบ พ่อของเธอก็หมั้น เธอไว้กับคู่หมั้น ซึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านกันนั่นแหละ อายุ6 ขวบ Her father expected her to marry at age 13, as was the custom. พ่อก็คาดหวังไว้ว่าจะได้แต่งงานตอนอายุ 13 ขวบ ตามวัฒนธรรมประเพณี Nataya mother wasn't happy. แม่มานาทายาก็ไม่มีความสุข เพราะว่า she wants more children for her children. แต่เพราะว่าเธอก็ต้องการบุตรมากกว่านี้นะครับ ไอ้ที่มีมัน8คนเนี่ยมันใช้ไม่พอ ต้องการมากกว่านี้ But there was little she could do to help them. เธอก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ She too had to follow tradition. แล้วมันก็ต้องทำตามวัฒนธรรมประเพณีนะครับ ที่มีมา However, Taya didn't feel the same way. She had a plan, and she was brave enough to make it work. แต่นาทายาไม่ได้รู้สึกเช่นนั้น ไม่ได้คิดแบบนั้น เธอก็มีแผนการอยู่ในใจ เธอกล้าพอที่จะทำให้มันสำเร็จนะครับ Nataya loved going to school. นาทายาชอบรักที่จะไปโรงเรียนในพารากราฟที่ 4 She made excellent grades and even dreamed of being a teacher herself one day. เธอทำเกรดนะครับทำคะแนนได้ระดับดีเลิศ ฝันที่จะเป็นคุณครูสักวันหนึ่ง Few girls dare to have dreams like that.
น้อยคนนัก ที่จะคิดที่จะกล้าฝันแบบที่เธอต้องการแบบที่เธอฝัน Even today, only 11% of girls from Nataya village continue their education past primary school. แม้แต่แม้กระทั่งทุกวันนี้ ก็มีเพียงแค่ 11% ของเด็กผู้หญิงที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ ได้ศึกษาต่อหลังจากจบประถมปลาย Instead, at the age 13, a Maasai girl marries and begin to have children of her own. แทนที่จะเรียนหนังสือก็ไปแต่งงานตอนอายุ 13 นะครับ 13 ก็นักเรียนก็อยู่ประมาณม.1 ประมาณนั้นม.1 ม.2 นะครับ แล้วก็เริ่มแล้วก็มีลูกนะครับของตัวเองนะครับ However, Nataya didn't want to marry or go through the ceremonies for a girl of that age. อย่างไรก็แล้วแต่ นาทายาก็ไม่ต้องการแบบนั้น ไม่ต้องการที่จะมาแต่งงาน แล้วก็ทำพิธีแบบไอ้แบบนั้นนะครับ นักเรียน With all the courage she could find in herself, she went to her father. ด้วยความกล้าหาญทั้งหมดที่เธอมีอยู่ เธอก็ไปหาพ่อเธอ She told him she would run away if she had to stop her education. เธอบอกเขาว่าเธอจะเผ่นนะ จะเผ่นป่าราบเลย ถ้าเกิดว่าจะมาบังคับให้หยุดการเรียนการศึกษา She said she would do that what she wanted if he left her finish high school. เธอก็กล่าวไว้ว่า เธอจะทำทุกอย่างเลย ถ้าที่เขาต้องการถ้าเกิดให้เธอเรียนจบ Her father agreed. คุณพ่อก็เห็นด้วยตกลง Nataya graduated from high school with top honors. นาทายาก็เรียนจบ ระดับประถมปลาย ระดับมัธยมปลายนะครับ ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง top honor.
เราจบไปแล้วนะครับใน paragraph ที่ 4 นาทายา After graduation, Natalia decided she wanted to attend college at university in the United States. หลังจากที่เรียนจบแล้ว นาทยาก็ตัดสินใจนะครับที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัย หรือวิทยาลัยสักแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา By then, however, her father was sick and in a hospital. ยังไงก็แล้วแต่ พ่อก็มาป่วยลงซะ นอนเดี้ยงอยู่ในโรงพยาบาล All the family money went to his care, so there was no money for Nataya. เงินทุกบาททุกสตางค์ของครอบครัวก็หมดสิ้นไปกับการรักษาพ่อของเธอ ไม่มีเงินเหลือเลยสำหรับนาทายาในการเรียนต่อ Nataya had once been brave enough to go against tradition, her father and the village leaders. ครั้งหนึ่งนาทายาก็เคยมีความกล้าหาญอย่างเพียงพอ ที่จะต่อต้านวัฒนธรรมประเพณี ต่อต้านคุณความคิดของคุณพ่อ และผู้นำชุมชนหมู่บ้าน Now she had to do it again. She was determined to follow her dreams. แล้วตอนนี้เธอก็ต้องทำสิ่งนั้นเช่นเดียวกัน เธอมีความแน่วแน่ ที่จะเดินตามความฝันของเธอ ในพารากราฟที่ 6 นะครับ At first, the leader were against Nataya. ในตอนแรกผู้นำของหมู่บ้านก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดของนาทายา They were angry with her for daring to do what even few boys dream about. พวกเขาก็รู้สึกโมโห ที่เธอกล้าดีที่จะฝัน แม้แต่สิ่งที่เด็กผู้ชายมันยังไม่กล้าที่จะฝันแบบนี้เลย She promised she would use her education help the village.
เธอก็สัญญาว่าเธอจะใช้ความรู้การศึกษาของเธอช่วยเหลือหมู่บ้าน She promised to come back and build a school. เธอก็สัญญาว่าสักวันหนึ่ง เธอก็จะกลับมาสร้างสถานศึกษา One village leader saw her determination and agreed to help her. ผู้นำคนหนึ่งของหมู่บ้านก็เห็นถึงความตั้งใจมุ่งมั่น ก็ตกลงที่จะช่วยเหลือเธอ The village gave her money and she also received a scholarship from Randolph Macon Women's College. หมู่บ้านก็มอบเงินให้เธอจำนวนหนึ่ง เธอก็ได้ทุนเรียนที่มาคอน เป็นวิทยาลัยของสตรีที่อเมริกา In 2004 Nataya received a bachelor degree. ในปี 2004 เธอก็ได้รับปริญญาตรี เธอก็ได้งาน She got a job at the United Nations นะครับ ได้งานที่องค์การสหประชาชาติ In 2011 she received her doctorate in education. ก็ได้รับปริญญาเอกทางด้านการศึกษาในปี 2011 All made possible by her courage and her will to succeed. ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้และเป็นไปได้ ด้วยความกล้าหาญของเธอ และความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ ทั้งหมดนี้ก็คือบทแปลของวันนี้นะครับนักเรียนครูหานคิดว่าเราก็คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็มาต่อในคราวหน้านะครับนักเรียน พบกันใหม่คราวหน้านะครับนักเรียน สวัสดีครับ โอเค อันนี้ครูหานสวัสดีในไลน์ด้วย